JK โน๊ะสวัสดีค่ะ มานำเสนอบ้านสไตล์ธรรมชาติให้รับชมกันนะคะ แปลงนี้เป็นบ้านลักษณะเป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้ค่ะ ตั้งอยู่ในชุมชน อยู่บนที่ดินขนาด สองร้อยเก้าสิบหก ตารางวาค่ะ อยู่ติดถนนลาดยางนะคะ บ้านพร้อมที่ดินสองชั้นนะคะ เป็นบ้านสองชั้นค่ะ อยู่บ้านมะขามหลวง อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่นะคะ หน้าแปลงกว้างขวาง มีล้อมรั้วรอบเป็นสัดส่วนอย่างดี มีความเป็นส่วนตัว อยู่ในชุมชนค่ะ อยู่ติดทางสาธารณประโยชน์ อยู่ใกล้กับตลาดนัดทุ่งฟ้าบด อยู่ใกล้ตลาดมะจำโรง ห่างจากถนนทางหลวง หนึ่งร้อยแปด ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะคะ ห่างจากตัวเมือง ยี่สิบห้า กิโลเมตรค่ะ แปลงนี้นะคะ ทางด้านผู้ขายตั้งราคาไว้ที่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทค่ะ บ้านพร้อมที่ดิน สองร้อยเก้าสิบหก ตารางวา จังหวัดเชียงใหม่ สนใจนัดชมแปลงจริงและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือต้องการเจรจาต่อรอง คุยกับผู้ขายเลยค่ะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิป อย่าลืมนัดหมายไปดูพื้นที่จริงและตรวจสอบเอกสารสิทธิ์ให้ชัดเจนกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ